หรือ B
ห้าวินะห้าสี่
A หรือ B
เดี๋ยวเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจห้าสี่สามสองหนึ่งอ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพี่
อ่า
อ่าสุดท้ายแล้วนะ
ใครคิดว่าถูกยกมือ เอาละ
อะไรของคุณ มีเปลี่ยนหนีด้วย
ตอบได้ไม่เป็นไร
ตามบัตรประชาชนของพี่นพคุณนะคะ
คือ
ตอบที่ถูกต้องคือจังหวัด
ระยอง อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ
อยู่ต่อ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 
อ่าตากล้องถ่ายรูปเลยฮะ
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคะ นี่ระยองถูกต้องนะคะระยองนะคะ
เอาถ่ายรูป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  อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมุนตัวหนึ่งรอบ
อ่ะไฟหล่นไม่เป็นไรค่ะเก็บให้
โอ้ย อ่า เต้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายเลขสามเหมือนเมาอ่ะเหมือนเมาแล้ว เมาอยู่เมาอยู่ ต่อไปค่ะ หมายเลขสามแล้วต่อไปหมายเลขสี่ขอเสียงปรบมือ
โอ้ยสวยมากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่ก่อนมานี่ก่อนหมุนหนึ่งรอบ
เชิญเชิญค่ะ ตรงไหนตรงไหน โพสโพสตรงไหนอ่า
โพสโพสท่าให้กล้องครับโพสท่าให้กล้องด้วย
ฝั่งด้านซ้ายด้วยฝั่งด้านซ้ายด้วย
สวยมาก ต่อไปครับเบอร์ห้า
หมายเลขห้าค่ะเชิญค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย มาครับ
หมุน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 
เฮ้ ว้าวว้าวเชิญครับ ต่อไปครับหมายเลขหกครับหมายเลขหก หมายเลขหก โต๊ะนี้โต๊ะนี้หมายเลขหก มาครับมาเลย
หมายเลขหกค่ะหมายเลขหกค่ะตบมือกดดันตบมือกดดันหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกค่ะหมายเลขหกค่ะ
อ่า มาครับมามามา
ตบมือ
โอเค โพสตรงนี้นะหนึ่งรอบโพสให้กล้องหน่อยครับผม โอเค สวยค่ะ ต่อไปครับ อ่าเดินหล่อๆไปเลยฮะเดินหล่อๆไปเลย อ่า หยุดหยุดครับหยุดหยุดอ่ะหมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบเก๊กหล่อๆเก๊กหล่อๆอ่า
ต่อไปหมายเลขแปด
อ่ะโพสสวยๆโพสสวยๆตอนนี้ตอนนี้โพสกันหนึ่งรอบครับโพสก่อนโพสก่อนตากล้อง ตากล้อง
สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยเออและสุดท้ายหมายเลขเก้า
ว้าวว้าว
อ่าและนะคะ
ยังมีอีกนะครับ มีเบอร์ไหนอีกครับที่ยังไม่ได้เรียก มีเบอร์ไหนอีกครับ
หมายเลขสิบหมายเลขสิบมีไหมคะ
มีอีกครับมีอีก
สิบมีไหมคะสิบมีไหมเอ่ย
สิบสิบสิบเอ็ดกี่ไหนห้าสิบสอง
หมดแล้ว
มีเหรอหมดแล้วเหรอ
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเก้าหมายเลขด้วยค่ะ
โอเคฮะ อ่า บอกกันแล้วครับว่าวันนี้เราจะไม่ให้ทำอะไรที่แบบว่ามันส่งภาพลักษณ์ไม่ดีนะนะครับเราต้องกด
ถูกต้อง นะคะ
อ้าวเดี๋ยวคุณพาทิตย์มีเบอร์สิบสองกับสิบห้าอยู่ไหนเอ่ย
ว่า
สิบสองสิบห้าเขาเลือก
ทำไมเบอร์ดู ทำไมมาหนึ่งท่านจะได้คว้ารางวัล สองพัน บาท
อ่าฮะ
ท่านที่สองจะได้รางวัลมูลค่า
หนึ่งพันบาท
และท่านสุดท้ายได้รับมูลค่า
หกร้อยบาท
ที่เหลือ
ครับ
นะคะ หกท่าน
ครับ
คุณไม่ได้กลับบ้านตัวเปล่าแน่นอน
ได้อะไรคุณ
คุณจะได้รางวัลชมเชย
เออเป็น
พัดลม
อันนี้ฮะรางวัลชมเชยคืออันนี้ฮะในแก้วนี่เลยคุณรางวัลชมเชยใช่ไหม
เอาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เนาะ
อ่ะได้พัดลมนะคะกระเป๋าหมอนรองคอทุกท่านจะได้ของกลับบ้านทั้งหมดนะคะขอเสียงตบมือดังกับหนึ่งถึงเก้าด้วยค่ะ
พัดลมใช่ อ่าฮะ เอาขออนุญาตครับเดินด้านหน้าแล้วก็โพสต์หนึ่งรอบครับผม
เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนใช่ไหม
เชิญเลยครับ
อ่ะหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ
อ่าฮะตรงกลางครับผม โพสตรงกลางฮะตรงกลางตรงกลาง
โพสหนึ่งรอบโพสหนึ่งรอบ
กลางตรงกลางเวทีกลางเวที อ่า โอ้
อ่า
ย
หมายเลขหนึ่งชื่อคุณ ขอเสียงตบมือหน่อยนะกับคุณปายด้วยค่ะ
อ่ะและหมายเลขสองเชิญครับ น่ารักมาก
หมายเลขสองคุณ อ่าหมายเลขสองพอคุณพรจากที่เวขอเสียงตบมือค่ะ
อ่ะและหมายเลขสามเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน อ่าใช่ใช่ อ่ะเออเออ
อ่าชื่อเรียงเสียงอะไรฮะแผนกไหนฮะ
หมายเลขสามค่ะ
ผมเมาเขาให้ผมมา
อ่ะ
อ่ะและหมายเลขสี่เชิญครับ
คุณเมาคุณเมา ใช่ใช่เอามีไฟของตัวเองด้วย
สวยมาเออ
เออ
เราจะให้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าการแต่งกายนะนะครับลีลาท่าทางและการแต่ละ
หมายเลขสี่ชื่อคุณ หมายเลขสี่คุณแอนคิวเอขอเสียงตบมือ เชิญค่ะ
โอเค และหมายเลขห้าเชิญครับ เต้นเต้นเต้น
อ่าอ่า
ชื่อเรียงเสียอะไรเอ่ย
จินนี่จากแผนกเซลล์ อะไรค่ะ คุณจินนี่จากแผนกเซลล์ค่ะ
อ่ะแล้วก็
กับกล้องนิดนึง
เออเออเออ ดูที่ศีรษะนะคะ โอ้ย หมายเลขหกตอนเช้าตอนหัวค่ำแบบนี้เธอมีไฟที่ศีรษะหลังเที่ยงคืนแล้วไฟจะลงมาอยู่ที่กลางตัว หมายเลขหกคุณ จาก จาก
อ้าวอ้าวอ้าว
คุณโบนะคะเบอร์หกคุณโบจากโปรดักชั่นขอเสียงปรบมือ
สุภาพบุรุษหนุ่มหล่อหมายเลขเจ็ดเชิญครับ โพสหล่อๆครับโพสหล่อๆโพสหล่อๆอ่าโพสให้ต้องหล่อๆโพสให้ต้องหล่อๆโอ้โหแฟนคลับเยอะจริงผู้ชายคนนี้
คุณจิมจากโปรดักชั่นค่ะ
และต่อไป
ค่ะ
ฝ่ายสาวสวยหมายเลขแปดเชิญครับ อะไรนะ
คุณหนูนาเบอร์แปดจาก คิว ซี ขอเสียงหน่อย
และสาวสวยนะครับหมายเลขเก้าท่านสุดท้ายครับผมเชิญครับ โอ้โห สวยมากเออ
เอ่อเบอร์เก้าคุณอะไรนะคะ คุณพึ่งนะคะจากอะไรนะคะ ทำไมรู้จักล่ะ อันนี้พอได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เดี๋ยว อ่ะเราก็ยังมาตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตอย่างนี้เนาะนะครับรายงานตัวแต่ละปุ๊บเราจะขออนุญาตฉลองล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่าคุณจะได้ที่หนึ่งสองสามสี่หรือว่ารางวัลชมเชยเนาะ
อ่า ยังไงคะ ได้ค่ะ ค่ะ
ทีมงานครับรบกวนครับคนละหนึ่งแก้วครับผม
รับเลยค่ะ
อ่า ท่านละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะครับผมอ่าครับอันนี้นะครับเป็นเป็นแชมเปญเนาะนะครับผมมาจากฝรั่งเศสเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับผม
สีในสีเหมือนมาก
สีเหมือนมากเลยนะครับคนละหนึ่งแก้วคนละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราหนึ่งสองสามเราก็พร้อมกันเนาะนะครับ
ลูก หมายเลขหลายๆหมายเลขเขาบอกว่าหนึ่งแก้วน่าจะไม่พอขอคนละขวดได้ไหม
อ่า
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะมาฉลองความยินดีล่วงหน้ากันนะครับ ใครที่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งแล้วชูแก้วขึ้นมาฮะเดี๋ยวเราหนึ่งสองสามแล้วก็ดกหมดแก้วครับหนึ่งสองสามไป
ใครหมดก่อน
โอเค
อ่าหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะโอเคค่ะเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะได้สองพันนะคะเบอร์แปดได้หนึ่งพันนะคะ
สุดยอดเออฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหอาทีมงานนะขอเก็บแก้วนิดนึงฮะเก็บแก้วด้วยนะครับ
เอาไม่ไม่ให้อย่างนี้หรอ หรือว่าแค่กินหมดก่อนได้รางวัลไปเลย
เอาขอเสียงกองเชียร์หมายเลขหนึ่งเลย และหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ และสาวชุดแดงหมายเลขห้าหนุ่มเสื้อลายหมายเลขเจ็ด และสาวชุดเหลืองหมายเลขแปด และสุดท้ายหมายเลขเก้า โอ้โห คณะกรรมการปวดหัวมากตอนนี้
บอกเลยนะคะ
ยังไงดีคุณ
เสียงกรี๊ดดังๆก็ไม่ใช่ว่าจะได้รางวัลนะคะ
เอ อตอนนี้
เพราะตอนนี้
เรามีแมวมองนะเขากำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับผม
ได้เลยไหมคะแม่มองได้เลยไหมคะ
ได้เลยไหม
เปิดคะแนนได้เลยไหม
ได้เลยไหมได้เลยไหมเอาได้เลยได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานก็ทีมงานวิ่งไปหน้าโรงแรมนะครับไปเอาผลผลอ่ารางวัลนิดหนึ่งนะครับผลการประกวดนะครับว่าใครชนะนะครับ
ประกาศเลยไหม อ่า ถูกต้อง
เราจะประกาศอะไรก่อนดี
เราจะประกาศนะคะ
ชมเชยไหม
ชมเชยก่อนใช่ป่ะ
อ่าชมเชยสอง
สองสามสี่ห้าอันนี้ลองลองชมเชย
อ่ารองก่อน
ชมเชยชมเชย
อ่า
แล้วก็ลองชมเชยสามรางวัลแล้วก็ชมเชยสอง
โอเค
อ่า ครบนะคะเอาอันนี้ด้วย ถูกต้อง
โอเคนะครับ
อ่าของรางวัล
เดี๋ยวเราจะประกาศเนาะนะครับลองชมเชยนะครับแล้วก็ชมเชยนะครับแล้วก็จะเหลือไว้แค่สามท่านเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
หลังจากสามท่านแล้วเราจะประกาศหมายเลข
รางวัลที่สามก่อน
สามก่อนนะครับแล้วก็หมายเลข
หนึ่ง
หนึ่งโอเคนะครับ
อ่า
เออเอาโอ้โหอยากจะเต้นแล้ว เอาระหว่างที่รอนะขอแบบดนตรีประมาณสักครึ่งเพลงหน่อยพี่เออขยับขยายนะครับระหว่างรอเนาะนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อ่าไอ้ยอดหน่อยไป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  ขอให้มืออะไรนะครับ เอาไป เอวอยู่ไหนเอวไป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  โอเค
โอ้โหเมื่อกี้นี่คุณเต้นไปเกี่ยวกับคะแนนแล้วนะว่าคะแนนมาแล้วนะครับแต่ว่า
Hawaii Night Party ในค่ำคืนนี้
เออ
เราจะมีรางวัลชมเชยนะคะซึ่งเป็นรางวัลชมเชยที่อยู่ในอันดับที่สามนะคะ
อ่าฮะ
คุณออกมาเราก็ดีใจแต่ถ้าคุณจากไป
อ่าคุณกลับไป มือเปล่าแล้วก็
เสียใจมากนะคะและผู้ที่ได้รางวัลชมเชยลำดับที่สาม
เสียใจเนาะครับ ครับผม
จะมีชมเชยสามรางวัลนะนะคะ
โอเค
ทุกท่านคิดว่า หมายเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรดีคะ และผู้ได้รับรางวัลชมเชยหมายเลขลำดับสามได้แก่หมายเลข หกค่ะคุณโบ
โอเค ปรบมือเลยครับ
เรียนเชิญคุณโบตรงกลางค่ะนะคะรบกวนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านไหนดีเอ่ยนะคะมอบของรางวัลชมเชยให้สักหน่อยหนึ่งค่ะ
อ่ะเรียนเชิญพี่นพคุณนะครับผมมอบในส่วนรางวัลชมเชยนะครับให้กับ ผู้เข้า ประกวดน้องนะครับผม
สิ่งที่ได้นะคะเป็นขวดนะคะอ่า
ขอขวดเหล้าบ วยเออเอาไปต่อที่ห้องนะครับผมเอาปรบมือเลยครับ
ไปค่ะ ระดับสามนะ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะโอเครางวัลไม่ได้ห่างกันเยอะเนาะนะครับผมรางวัลไม่ได้ห่างกันเยอะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะคุณพี่นะคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปรวมครับพี่เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง
เราขอถ่ายรูปรวมด้วยนะคะ
โอเคครับต่อเลยครับผม
นะรางวัลชมเชยนะคะ
ครับ
ลำดับที่สองนะคะ
ครับผม
ลำดับชมเชยลำดับที่สองนะคะได้แก่หมายเลขอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหมายเลข
ยังปิด
หมายเลขที่ชมเชยลำดับที่สองคือหมายเลข สามค่ะ
หมายเลขสาม
คุณเมาคุณเมาคุณเมานะคะ
อ่าคนเมานะครับผมมาเอาหมอนรองคอนะครับ
เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีค่ะนะคะมอบของรอง
โอเค เดี๋ยวขยับตรงกลางนะพี่ครับขยับตรงกลางตรงนี้ครับตรงนี้เลยขออนุญาตตรงนี้นะ
อันนี้ก็มาชมเชยลำดับที่สองนะ
อ่านะครับเดี๋ยวเรายืนตำแหน่งตรงนี้นะครับเพราะว่าถ่ายรูปจะได้ background ด้านหลังสวยงามนะปรบมือสักครั้งนึงครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมก่อนรอสักครู่แป๊บนึงฮะ
อ่า และต่อไปยังอยู่ใน
ครับผม
รางวัลชมเชยอยู่นะคะลำดับที่ หนึ่งนะคะจะได้กระเป๋าท่านละหนึ่งใบซึ่งมีสองท่านนะคะ
ครับผม โอเค
และผู้ได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่งกระเป๋าท่านละหนึ่งใบมีสองหมายเลขได้แก่หมายเลข
ครับ
หมายเลข สองและหมายเลขห้าค่ะ
สองและห้าครับผมชมเชยด้านนี้ฮะด้านนี้เลย
คุณพลอยและคุณจินนี่เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ด้านนี้ครับพี่จ๋า อ่ะ
ชอบมาก
มองกล้องครับมองกล้องครับมองกล้องมองกล้อง เดี๋ยวเราคงอยู่นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันนะฮะ
อันนี้รางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่งนะคะ อ่าแต่
โอเคเดี๋ยวด้านนี้
ยังไม่พอนะคะเพราะว่าหนึ่งในหนึ่งในสามที่อยู่ในห้าท่านนี้จะมีสามคนได้สตางค์
ครับผม อ่าฮะ
แต่อีกสองท่านไม่ได้สตางค์
อ๋อ อ่าได้อะไรฮะ
เธอหลุดคำว่าจากชมเชยมาแล้วเธอคือรางวัลปลอบใจ
เออ เออแล้วนี่คืออะไรฮะ
ได้พัดลมคนละหนึ่งเครื่อง
ได้พัดลมเออ
อ่ะอ่ะถ้าถามว่าห้าท่านนี้ใครอยากได้พัดลมเก้ามาข้างหน้าหนึ่งเก้าค่ะ
โอ
เอา อีกอีกท่านหนึ่งมีใครอยากได้พัดลมอีกท่านหนึ่งไหมคะ
้ พัดลมของเรายี่ห้อดีนะฮะยี่ห้อไฮฮิฮินะครับผม
หาตานี้
อาฮาตาลิเอา sorry sorry
หมายเลขหนึ่งเลยเหรอคะคุณทำไมไม่เอาตังค์ล่ะคะ
เออเอากลับมาที่
ชอบจังเลยลูกค้าเปลี่ยนใจได้ด้วย
เอาและสองท่านที่ได้พัดลมไปนะครับ
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข เจ็ดและหมายเลขหนึ่งนะคะคุณจิมกับคุณ มา
อ่าโอเค เดี๋ยวด้านนี้ครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่นะครับหนึ่งท่านนะครับมอบในส่วนของรางวัล ขออนุญาตนะครับหนึ่งตัวจะไม่มีปลั๊กนะครับอีกหนึ่งตัวจะไม่มีใบพัดนะครับเวลาจะใช้นะครับให้ใช้รวมกันนะครับผม
เป็นพัดลมอินเตอร์เฟกนะไม่ใช่ฮากาลิ
อ่า ตัวสีชมพูไม่มีปลั๊กนะฮะแล้วก็ตัวฝั่งนู้นจะไม่มีไม่มีใบพัดนะฮะ อ่ะขยับตรงนี้ขยับตรงนี้
อ่า
โอเคเดี๋ยวเพิ่งไปไหนฮะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน และอีกสามท่านนี้นะครับแน่นอนนะครับหนึ่งในสามท่านนี้นะครับจะได้รางวัลใหญ่นะคือ สองพัน บาท หนึ่งพัน บาท และก็หกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตประกาศหกร้อยบาทก่อนละกันขออนุญาตด้านนี้เลยเชิญนะ
หกร้อยบาท รบกวน ก้าวขึ้นมาข้างหน้าห้าเก้าค่ะอ่า
เชิญนะเชิญนะเอ อ
คุณ
โบกมือโบกมือที่สวยนะฮะโบกมือที่สวยนะคนที่จะสองพันนะโบกมือหน่อยฮะโบกมือหน่อย
อ่า รบกวนหมายเลขสี่โบกมือนะคะอ่า
เออ
และและหกร้อยใช่ไหม
ครับผม
ใครอยากได้หกร้อยก้าวมาข้างหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้พอซื้อหมวกไหมเนี่ยหกร้อย
เป็นอย่างนี้ด้วยจริงเหรอเอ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 อ
ครับ ฮะ เอ
เอออยากได้หกร้อยใช่ไหม
อ กติกามีอยู่ว่าใครได้ สองพัน บาทนะครับพรุ่งนี้เช้าจะต้องแต่งชุดนี้กลับไปที่โรงงานนะครับเออได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คุณหนูนาไม่สามารถใส่ชุดนี้กลับโรงงานได้
เพราะว่า
เหมือนไปเอาผ้าสามสีที่ไหนมา
อ๋อไม่ใช่ สวยสวยสวยละสวยสวยสวย
อยาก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  และผู้ที่ได้รางวัล คอสตูมฮาวายไนท์นะคะลำดับสามหกร้อยบาทได้แก่
ได้แก่ ได้แก่คุณ
หมายเลขเก้าค่ะคุณ
มาแล้วเก้า ดีใจด้วยนะฮะดีใจด้วยเชิญด้านนี้ฮะเชิญด้านนี้เลย โอ้โห
เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ได้เงินหกร้อยบาทไปครอบครองนะ
เดี๋ยว อะไรคะฝั่งนู้นอะไรคะ
อะไรนะคุณหมอนรองคอใบละแปดร้อยนะคุณ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเคเดี๋ยวเราจะพูดให้ถ่ายรูปรวมกันนะครับอ่ะขออนุญาตสองอันนี้หันหน้าก็หากันแล้วจับมือนะครับเหมือนนางงามเนาะ
และ
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านบนดีกว่าขึ้นด้านบนนะสมศักดิ์ศรีนะขึ้นด้านบนแล้วขึ้นบนเลยเออ
เขาจะไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกเออตรงนั้นแหละแสงสีเสียงนะครับผม โอ้ยสวยนะสี่กับแปด
นะคะ แล้วระหว่างนะคะเบอร์สี่นะคะ
ครับ
คุณแอนนะคะและเบอร์แปดคุณหนูนา
เบอร์แปดคุณ ใครที่ว่าเบอร์สี่ขอเสียงหน่อยเร็ว และเบอร์แปดขอเสียงหน่อย โอ้โห อ่ะ
และ The Best Costume Hawaii Night ยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ได้แก่
เรา ได้แก่ หมายเลข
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 สี่คุณหนูนาค่ะ
หมายเลขสี่ครับคุณดูนะ
หมายเลขสี่นะหมายเลขสี่ไม่ใช่คุณหนูนานะคะหมายเลขสี่นะคะหมายเลขสี่ชื่อว่าคุณ คุณอะไรนะหมายเลขแปดคุณ และผู้ได้รางวัลที่หนึ่งคือหมายเลข
หมายเลข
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 หมายเลข หมายเลขสี่ค่ะคุณแอนค่ะ
หมายเลขสี่ ยินดีด้วยนะครับผมเออ
อันนี้กรรมการทิ้ง ทิ้งหมายเหตุมาให้ว่าที่คุณแอนนั่งเนื่องจากว่าชุดเธอมีไฟที่กระโปรงนะคะ
เออนิดเดียวเองอ่ะเบอร์แปดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ขออันนึงได้ไหมอ่ะเอาให้เบอร์แปดอ่ะเขาไม่ทันอ่ะได้ไหม
ไม่ได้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 อ่ะดูให้ดูนะคะว่าตามนี้จริงๆนะคะจากใจว่าฮาวายนะคะ
อ่าโอเค เราตัดสินกันแบบโกงไปโกงมานะนะครับ
โอเคป้องกันกรรมการโดนตบและทีมงานโดนตบนะคะให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะพี่นพคุณค่ะซีค่ะ
โอเค เออ
อ่ะมองไม่เห็นค่ะจบค่ะ
เป็นทุกคนเลยใช่ไหม
ก็ดูไม่คะผลกรรมการนะคะ
อ่ะทุกท่านครับเดี๋ยวเรายืนก่อนแล้วถ่ายรูปรวมครับทุกท่านครับ
โอเค ดูไหมคะ
ทั้งเก้าท่านครับนิมนต์นั่งหน้าเวทีเลยครับถ่ายรูปรวมกันสักนิดหนึ่งครับเชิญเลยครับ
The best two thousand
โอเคเก้าท่านครับยืนถ่ายรูปรวมครับเชิญครับ เก้าท่านเก้าท่านครับยืนยืนก่อนครับยืนไปไหนฮะ
อ่านะคะและการประกวดค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่สละ
จะมีหลายๆท่านเนาะนะครับที่ไม่ได้มาประกวดนะครับอยากจะให้ทิปเพื่อนๆนะฮะ
ค่ะ
อ่าใครไม่ออกมาไม่ได้ตังค์นะครับผมขยับมานิดนึงฮะขยับมานิดนึงอ่าโชว์ของรางวัลโชว์ของรางวัลครับผม เออใครไม่ออกมาไม่ได้ตังค์นะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกหนึ่งท่านอยู่ไหนอีกหนึ่งท่าน
หกเจ็ดแปด
อีกหนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่ง อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านเบอร์อะไร
อีกหนึ่งท่านไปไหน ต้องแต่ไปนอนแล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่ไหมอีกหนึ่งท่านไปนอนแล้ว อ่าทุกท่านถอยหลังไปหนึ่งก้าวชิดเวทีครับชิดเวทีอ่าโชว์ของโชว์ของ
อ่านะคะแล้วก็ขออนุญาต
เอามาแล้วเอามามาครับพี่มาครับถ่ายรูปรวมมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
อ่าแล้วพี่ก็ไม่ได้ติ๊กนะคะติ๊กก็พี่ด้วย
นี่ไงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญโต๊ะมีไปทั้งโต๊ะถ่ายรูปกับผู้มาก่อนนะคะ
อ่ะอ่ะมาครับมามา โอเค อ่ะนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับนะครับผมเป็น
แล้วก็เอ่อกรรมการเอ่อกรรมการที่ไม่ได้ออกคะแนนด้วยค่ะเราเรียนเชิญค่ะตรงกลางเลยตรงกลางเลย
โอเคทั้งสองท่านฮะ เชิญครับเชิญฮะ
ที่เราโฟโต้เลย
โอเค
โอเคโอเค ได้ไหมคะ ตอนตอนนี้แหวกแหวกให้ป่านิดนึงนะคะแหวกแหวกให้ป่าหน่อยอ่าบังป่าบังป่าเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอเค สวยมาก
อ่าอย่าบังป่าเนาะอ่ากดไลค์นิดนึงหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ่ะก็ไร ท่านที่นั่งอยู่นะครับปรบมือให้เกียรติท่านนะครับปรบมือนะครั
โอเคค่ะ
บ สวยงามมากขอบคุณครับ